ทิ้งท้ายเบรกนี้กับกรณีนี้ค่ะ เมื่อวานก็ตกอกตกใจเป็นกรณีที่เรือทัวร์ตกปลาที่ล่มนะคะ
ค่ะ
กลางทะเลเกาะกูดจังหวัดตราด แต่ว่าล่าสุดเนี่ยผู้ประสบเหตุทั้ง 15 คนนะคะ มีการสวมเสื้อชูชีพลอยคออยู่กลางทะเลแล้วก็ทุกคนเนี่ยปลอดภัยค่ะ กรณีที่เกิดเหตุเรือทัวร์ตกปลาล่มกลางทะเลเกาะกูดในช่วงเวลา 14 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาของวานนี้นายเดชาธรจันอบนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดได้รับแจ้งนะคะว่ามีเรือทัวร์พานักท่องเที่ยวตกปลาซึ่งเป็นเรือที่ชื่อว่าเรือเนตรนาวีขนาด 24.65 ตันกลอสซึ่งเป็นเรือบรรทุกผู้โดยสารเรือตกปลาล่ม กลางทะเลบริเวณ 11 องศา 20.6 ลิบดาเหนือลองจิจูดที่ 102 องศา 24.5 ลิบดาตะวันออกแบริ่ง 221 ระยะ 16.2 ไมล์ จากแหลมศอกเกาะกูดนะคะ โดยมีลูกเรือจำนวน 15 คนลอยคออยู่กลางทะเลสวมเสื้อชูชีพรอความช่วยเหลือ โดยมีเรือสปีดโบ๊ทจากองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดจำนวน 2 ลำ มีเรือประมงในพื้นที่ นอกจากนี้ทางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะกูดมีการประสานไปยังศูนย์ปฏิบัติการก็คือเป็นศูนย์รักษาผลประโยชน์แห่งชาติทางทะเล หรือว่าสอนชนภาคหนึ่งเนี่ยนะคะ เพื่อขอรับการสนับสนุนเรือจากกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด หมู่เรือลาดตระเวนชายแดนที่ 1 เข้าให้ความช่วยเหลือ โดยไปค้นหาบริเวณที่นักท่องเที่ยว เรือล่มดังกล่าวนะคะ พร้อมกับมีการประสานงานไปยังกองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดค่ายตากสินจังหวัดจันทบุรีด้วย เพื่อขอรับการสนับสนุนเฮลิคอปเตอร์ เพื่อออกค้นหาในครั้งนี้ แล้วก็ล่าสุดข้อมูลก็คือผู้ประสบเหตุเนี่ยลอยคอเกาะกลุ่มอยู่กลางทะเลนะคะ จึงได้มีการทำการช่วยเหลือ ผู้ประสบเหตุทุกคนได้รับการช่วยเหลือหมดทุกคนปลอดภัยนะคะ ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมีเพียงอาการอ่อนเพลีย จากการที่ลอยคออยู่ในน้ำกลางทะเล ส่วนเรือลำที่เกิดเหตุก็จมสู่ใต้ท้องทะเลเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ